คนเบาหวานอย่าปล่อยให้โรงพยาบาลทำแบบนี้กับคุณนี่เป็นเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นกับลูกศิษย์ครูพูดแล้วขึ้น ลูกศิษย์ครูครับ เป็นเบาหวานต่อเนื่องมานานร่วมสิบปี ตรวจรักษาด้วยสิทธิประกันสังคมอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นอกจากน้ำตาลสะสมจะไม่ลดเพิ่มยาให้คนไข้เรื่อยๆแล้ว สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือว่าสิบปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลไม่เคยตรวจค่าไตให้ลูกศิษย์ครูเลย ทั้งๆที่มาตรฐานการตรวจรักษาผู้ป่วยเบาหวาน มันจะต้องตรวจค่าไตร่วมด้วยอย่างน้อยก็ปีละครั้งหรือหกเดือนครั้ง แต่โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ตรวจครับละเลยการตรวจไต ผู้ป่วยเบาหวานนะครับ คนที่น้ำตาลสะสมสูงนี่ คุณจะต้องรู้ว่าคุณมีโอกาสที่ไตมันจะเสื่อมจากพิษของเบาหวาน โรงพยาบาลต้องตรวจและเตือนทุกๆปีอย่างน้อย แต่โรงพยาบาลนี้ไม่ทำครับ นี่มันไม่โอเคแล้วก็เตือนให้ลูกศิษย์ของครูไปตรวจไตแล้วก็เจอจนได้ครับว่าค่าไตมันต่ำลงมาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น โอ้โห ครูก็บอกว่าพี่ นี่ถ้า พี่ไม่เจอผมผมไม่ได้เตือนพี่ให้ไปตรวจไตนะ เพราะโรงพยาบาลมันไม่ใส่ใจพี่เลยนี่ ปีหน้านี่พี่จะปัสสาวะเป็นเลือดแล้วหมอโรงพยาบาลที่พี่ตรวจอยู่ประจำก็จะพูดกับพี่สั้นๆ ซื่อๆว่าเออต้องฟอกไตแล้วนะครับ เพราะว่าเบาหวานน้ำตาลคุณสูงมานานทั้งๆที่ คุณมีหน้าที่ต้องตรวจและแจ้งคนไข้ล่วงหน้าเรื่องไตให้คนไข้ทราบทุกปี ว่ามันเริ่มต่ำลงแล้วนะ จะต้องปรับอาหารการกินนะ แล้วหมอก็จะต้องปรับยาอะไรต่างๆ ให้สอดคล้องกับค่าไตคนไข้ที่ต่ำลงแต่คุณละเลย อย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณคนเบาหวาน อย่าให้มันต้องเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำซากและความประมาทเลินเล่อและความไม่ใส่ใจของโรงพยาบาลที่จะตรวจคนไข้ให้ได้ตามมาตรฐานจำไว้นะครับคนเบาหวานทุกๆปีคุณต้องตรวจตา ตรวจไตและตรวจน้ำตาลสะสมจากเพจครูจะช่วยหนูลด